ต่อกันเลยต่อกันเลยถอยถึงนี้ให้ถึงแถวกันนี้ มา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  หยิบหยิบหยิบให้พระหน่อยดิ ฮะ นี่นี่พี่ออดพี่ออดมา นี่นี่
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
กังไมหังปาปูนาตี อิมังปังสกุลจีวลังอัสสามิกังไมหังปาปูนาตี
ของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เป็น พระราชดำรัสของ สมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะครับแล้วก็ เป็น ครับ ก็ ไม่ไม่
เนื่องในวันแม่ และเป็นประธานเปิดป้าย โครงการ เดินตาม
นี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยินดีที่สองคือได้มีโอกาสได้มาเป็นประธาน ใน ดอกไม้อะไรต่างๆก็จะขึ้นงอกงาม ก็เป็นที่สวยงาม ประดับให้เจริญหูเจริญตา
ลำดับต่อไปคุณอินทิราหอมหวานจะมอบเสื้อโครงการให้กับ ท่านนายอำเภอ ด้านไหนก็ได้ครับ
อ้าวได้นะ
รูดได้ครับ
ขอเจริญพร ท่านที่กำลังรับชมอยู่โครงการเดินตามพ่อย้อนรอยแม่สอง และหนึ่ง ได้ร่วมกันทำโครงการเปิด ป้ายโครงการ พร้อมทั้ง ทำบุญตักบาตร เนื่องในวันแม่ แล้วก็ ปลูกสวนสมุนไพร พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ดังนั้นในการที่ ได้ ได้จัดโครงการขึ้น ในครั้งนี้เราก็ได้ เราก็ได้ รับเกียรติ จากท่านนายอำเภอพิชัย ท่านสุรศักดิ์วงศ์ตั้ง มาเป็นประธาน ในพิธี และได้ทำพิธีจนจบ โครงการก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในโครงการในครั้งนี้และหวังว่าโครงการ อื่นๆนะจะได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย ดังเป็นชุมชนพลังชุมชน คุณธรรม หรือพลังบวรชุมชนคุณธรรมวัดบึงสัมพันธ์ ตามหลักของกรมการศาสนาและกระทรวงวัฒนธรรม ดังนั้นจึงขอขอบคุณทุกท่าน นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะ ปรารถนาอะไรก็ขอให้สำเร็จ บุญกุศลที่ทำณวันนี้นะก็จงส่งผลให้ กับทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนขอเจริญพร